พ้อกันอีกแล้ว ตุ๊กตาลูกอีสานพลัดถิ่นครับ บ่ได้ถ่ายคลิปดน คลิปนี้อยู่ห้องครัวครับ จะมาทำเทาให้กินครับ นี่เทาเกาหลีครับ เทาเกาหลี คลิปนี้จะมาทำลาบเทาให้กินนะครับ นี่เทาเกาหลีเห็นบ่ มันสิแซ่บบ่ ผมเห็นในติ๊กต็อกเขาเฮ็ดมา ก็เลยจะมาทำให้กิน ลองกินดู มาดูเครื่องเคียงกันก่อนครับ มีหมากพริก มีหัวข่า หมากถั่ว ตะไคร้ หอม แต่หมากหอย หมากหอยผมใส่แล้ว แล้วก็ปลาครับ ปลานี่ต้องป่นก่อนครับ หรือว่าแจ่วบ้านเฮา แจ่วหรือป่น ก็สิมีหมากเผ็ด ข้าวคั่วนะครับ แบบนี้ เทาเกาหลีนะครับ นี่ ซื้ออยู่มาร์ทเด้อ ไผอยากกินนี่ มันเขียนว่าจั่งใด แมชิงงี แมชิงงี ผมเห็นในติ๊กต็อกดอก เขาว่ามันมีในมาร์ท ผมก็เลยไปซื้อมาลอง 2,500 ครับ บ่แพง ถ้าอยู่ประเทศไทยก็ประมาณ 70 80 บาท 80 บาท ประมาณ 80 บาทนะครับ ได้ก้อนบักใหญ่หนึ่ง นี่ เทาผมก็ต้มนะครับ ต้มใส่น้ำปลาแดกต้มปลานี่แหละครับ ให้น้ำมันร้อนๆ แล้วก็เอาเทาลงจัก 2 นาที บ่ต้องเอาดน เดี๋ยวเทามันสีดำ นี่เขียวกำลังงามเลยครับ มา เรามาปรุงกัน เทานี่ต้มไว้ ให้มันเย็นก่อนนะครับ น้ำเดือดๆ เอาลง ต้มไว้จัก 2 นาที ให้เย็น แล้วเอาเครื่องเคียงลงครับ อันดับแรก ข่าครับ หมากถั่ว แต่หมากหอยผมใส่ไปแล้ว ตะไคร้ ผักหอม ลูกโดดครับ อันนี้ลูกโดด ใส่หมากเผ็ด หมากเผ็ดก็หมากเผ็ดใส่ ใส่หมากเผ็ดก็เอาเผ็ดใส่ เอาแจ่วปลาเฮาลงครับ นี่ ปลานี่ต้องแจ่วไว้ก่อนครับ มันจะมีรสชาติ ใส่ปลาแดก ผงชูรส ตาแซ่บเด้อ คน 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 โอ้ย ลืม ขาดบ่ได้ครับ ข้าวคั่ว ใส่หลายแซ่บหลาย ใส่น้อยแซ่บน้อย ผงชูรส น้ำปลาบ่ต้องใส่ครับ เพราะว่าเราปรุงกับน้ำปลาแดกแล้ว ลืมพริก ใส่ตามชอบนะครับ พริก ข้าวคั่ว ใส่หมากเผ็ดหลายก็ใส่ แต่ผมใส่หมากโดดแล้ว บ่ต้องใส่หลาย ส่ำนี้พอ เดี๋ยวจะมารอดูรสชาติกันนะครับ ว่าจะอร่อยไหม ผมว่าสิแซ่บกว่าประเทศไทยน่ะ หอม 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 คือเทาประเทศไทยน่ะ ยั่วๆ จ้า ยั่วๆ จ้า ยั่วๆ จ้า ก่อน ชิมก่อน แซ่บดีล่ะ ลาบเทายั่วๆ จ้า แซ่บ น้องกำลังตูนเบิ่งผมเนี่ย บอกก่อน ยั่วๆ จ้า ยั่วๆ จ้า มา ตักใส่ถ้วย นี่นะครับ นี่ ใครอยากนี่ แม่ชิงงี้ นี่ ผมสิเอาที่มันเหลือนี่ใส่ ผมมักเครื่องหลายๆ ใส่ถ้วย ผมมักเครื่องหลายๆ ใส่เครื่องหลายๆ มันแซ่บ แซ่บๆ เด้อ แซ่บ มา ตักใส่ถ้วยเลย ลาบเทายั่วๆ จ้า ลาบเทาเกาหลียั่วๆ จ้า ได้กินสมใจแล้ว มา มากิน ลาบเทายั่วๆ จ้า ลาบเทาเกาหลียั่วๆ จ้า ใส่หมากหอย ใส่เครื่องหลายๆ ครับ ลาบเทาเกาหลียั่วๆ จ้า มาเด้อค่ะ ใครอยาก มาเด้อครับ ใครอยาก แต่แซ่บแท้ ลาบเทาเกาหลียั่วๆ เด้อจ้า มาเด้อครับ ลาบเทาเกาหลี พ่อแม่พี่น้องเอ้ย มาเด้อ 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 นี่ เห็นบ่นี่ เห็นบ่นี่ เครื่องเยอะๆ เครื่องแน่นๆ เห็นไหมนี่ มีหมากหอยนำเด้อ ยั่วๆ จ้า ลาบเทาเกาหลียั่วๆ จ้า ทำไมเขาว่ากูเป็นกะเทยเลยจ้าจ้านี่ มาเด้อบาด ไผอยาก ไผอยากนำมาได้ แซ่บๆ ส่ำนี้แหละครับ พอแล้ว บ่ถ่ายหลาย คาด